ไฮโซปลาวาฬโพสต์อยากทำคนล้างสมองเด็กพลอยโผล่แซวมักจะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นต่างๆอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับไฮโซปลาวาฬไฮโซหนุ่มเจ้าของรีสอร์ทอย่างศรีพันวารีสอร์ทหรูติดอันดับในจังหวัดภูเก็ตโดยไฮโซปลาวาฬนั้นถือเป็นอีกหนึ่งคนในสังคมที่เวลาออกมาโพสต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอะไรก็มักจะเป็นกระแสหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากอย่างล่าสุดนั้นไฮโซปลาวาฬได้โพสต์ภาพตีก้นพร้อมแคปชั่นอยากทำอย่างนี้กับคนบางคนหลากหลายคนที่ล้างสมองเด็ก แฮชแท็ก how dare you แฮชแท็ก repost คนที่พูดโกหกไร้ข้อมูลไร้จริยธรรมไร้มารยาทไร้ความเคารพไร้กาลเทศะความซื่อสัตย์อยากได้อำนาจที่ตัวเองไม่ควรได้ซึ่งงานนี้ทำเอานางเอกสาวสุดแซ่บแห่งวงการบันเทิงอย่างพลอยเชอร์มานที่รู้จักกันกับไฮโซปลาวาฬถึงกับเข้ามาแซวว่าเอารูปมาจากไหนจ๊ะเกพรเว็บไซต์แล้วก็ไฮโซปลาวาฬก็ได้ตอบกลับว่าทอนเว็บไซต์จ้าซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตรายอื่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าหัวหน้าพรรคคนที่ให้ตรวจสอบทรัพย์สินสถาบันแต่คนน้องดันติดสินบนงงทำไมคนยังเชื่อเขาอยู่ไม่เคยคิดว่าเด็กมีสมองคิดเองได้เลยหรอขอบคุณที่ดูถูกสติปัญญาพวกเราอยากออกนอกกรงที่ผู้ใหญ่สร้างเท่ากับโง่โดนล้างสมองนั่นเองล่ะค่ะ